เอาคือก่อนไงไอ้ก่อนละ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พามาดูพญารากหอมนะครับหรือว่าตำยานตัวเมีย นี่นะครับสวยงามมากเลย ดูนะครับ สังเกตดูใบของเขาจะลายๆแบบนี้นะครับต้องลายชัดเจนนะ ถ้าลายอ่อนๆหรือว่าใบเรียวๆเล็กๆนะครับจะไม่ใช่นะครับ ใบจะค่อนข้างใหญ่นะ นี่นะครับผม เทียบใส่ฝ่ามือ แล้วก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้ไม่เคยเจอสักที ใบใหญ่มาก นี่นะครับ ตำยานตัวเมียนะครับหรือว่าพญารากหอมเอาเรียกว่าพญารากหอมแล้วกันเนาะ หลักๆนะครับเป็นยานะครับช่วยบำรุงร่างกายนะครับแก้อาการเสื่อมสมรรถภาพนะครับนกเขาไม่ขัน หรือ คนที่นะครับ เอาไปแก้ฝ้าก็สามารถเอารากของเขานะครับเอาไปทำเป็นผงนะครับไปทาแก้ฝ้าได้หรือคนที่นะครับเดี๋ยวเอาไปทำเป็นส่วนผสมของยาหอมต่างๆใช้ได้นะครับมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงหัวใจด้วย เราใช้รากของเขานะครับรากเขาจะมีกลิ่นหอมมาก อ่ะคุณให้ดูหน่อย ตอนนี้ ของเราตอนนี้ก็จะมีทั้งแบบแคปซูลนะครับแล้วก็ แบบอ่าลูกกลอนด้วยนะครับผมเผื่อมีใครอยากได้นะอันนี้ขุดให้ดูนะครับขุดให้ดูนะ เราก็จะฝังกลบไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตรงนี้คุยกับพี่ติ๊กแล้วว่าเราจะไม่เอานะครับโอ้โหเกือบใส่ปาก นะครับอ่ะ ไม่มีการอะไรนะ ธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับอันนี้เป็นดินยังพี่ปองแป้ง
ดิน ดินอย่างก็ดินเหนียว
ดินเหนียวเนาะ ภาษาอีสานห้องดินดา
ดินดาด
นะครับเขาจะชอบอยู่ดินเหนียวนะคุณผู้ชมนะชอบดินที่มันไม่ค่อยอุ้มน้ำเท่าไหร่ นะครับหรือว่าตามป่าเขาก็จะชอบอยู่ตามโพนเนาะ ตามโพนตามเนินนะครับเขาจะไม่ชอบที่ดินที่เป็นเขาเรียกว่าดินร่วนนะครับจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อาจจะทำให้รากของเขามันเน่าเนาะพี่ปองแป้งเนาะ
ใช่
นะครับรอดูรากของเขานะคุณผู้ชม สวยงามจริง แล้วก็เดี๋ยวให้พิสูจน์กลิ่นดู เจด้ามาหน่อยแล้ว มาพิสูจน์กลิ่นหน่อยแล้ว
อืมเป็นตัวมุตนะ
มันจะอยู่ด้วยกันเนาะ
อืม
มันจะชอบอยู่ด้วยกันนะครับไปทางถือต้นหมูต้นหมากับกิ้งหึงออกมาเลย ต้นหมูต้นหมาก็สรรพคุณคล้ายๆกันนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของคุณผู้ชายเนาะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ
มีศาสตร์บังอยู่ปะเนี่ย
มา มันเป็นพื้นที่กันเนาะ ถังขยะเนาะ
อืม
อืมกองขยะอ่ามาดมดู อ่าให้เรด้าพิสูจน์ดิ หอมปะ
หอมค่ะอันนี้
กลิ่นคล้ายๆอะไร อ่าอมนี่พิสูจน์ดูสิ
หอมเย็นนะ
คล้ายๆอะไร
อืมหอมค่ะเป็นแบบ
คล้ายๆน้ำอบไทยไหม
หอม
อืมคลายหน้าอก
ค่ะเหมือนเหมือนเทศกาลสงกรานต์เลย
คล้ายๆน้ำอบ เออเออนั่นเห็นไหม โอเคนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากได้แบบแคปซูลเนาะแบบแห้งเราก็มีนะครับแบบแห้งนี้เราสั่งมานะครับเราสั่งมานะถ้าใครอยากได้ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับแบบแคปซูลแบบแห้งแบบลูกกลอนมีหมดเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ